มาทำงานด้วยกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเทน้ำเด้อ เพื่อนๆดูน้ำเต็มกระป๋องยางเลยเนาะ ฝนตกนะเพื่อนๆฝนตกอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ คว่ำไว้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆ คว่ำไว้นะคะเพื่อนๆ คว่ำไว้ เราต้องคอยมาเทเนาะ เท นะคะเพื่อนๆ คว่ำไว้ ถ้าฝนตกก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆได้มาทำอย่างนี้ทุกวันวันนี้ขอบคุณนะคะเนาะ ที่มารับชมตกเนาะเนาะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาทำงานด้วยกันนะคะ ยางเขาเราก็จะได้มาทำต่อได้นะคะเนาะ นี่ก็เต็มนะคะเนาะ เขาเราก็จะได้มาทำต่อได้นะคะเนาะ นี่ก็เต็มนะคะเนาะ เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราคว่ำไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ ให้น้ำเขาก็ไหลออกเนาะ สะเด็ดน้ำเราจะได้ทำอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ คว่ำไว้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นะคะ เราก็จะได้มาทำต่อได้นะคะเนาะ นี่ก็เต็มนะคะเนาะ นะคะเพื่อนๆ คว่ำไว้นะคะเพื่อนๆ คว่ำไว้ ถ้าฝนตกก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆได้มาทำอย่างนี้ทุกวันวันนี้ขอบคุณนะคะเนาะ ที่มารับชม เราต้องคอยมาเทเนาะ เท โตได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเนาะ คือแบบว่าฝนตกทั้งคืน ถ้าฝนตกก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆได้มาทำอย่างนี้ทุกวันวันนี้ขอบคุณนะคะเนาะ ที่มารับชม เพราะว่าเขามีน้ำกรดนะคะเนาะ น้ำกรดที่เราเท นั่นแหละค่ะ มาทำงานด้วยกัน โตได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเนาะ คือแบบว่าฝนตกทั้งคืนอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะ ความไว้เขาเสด็จน้ำนะคะทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้มาทำต่อได้นะคะเนาะ นี่ก็เต็มนะคะเนาะ ความไว้แบบนี้ค่ะ ความไว้แบบนี้นะคะทุกคน ความไว้แบบนี้ค่ะ ตกนะคะเนาะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาทำงานด้วยกันนะคะ ยางจะเต็มกระป๋องแล้วแต่ก็ไม่เต็มเพื่อนๆดูสิ น้ำฝนนะคะฝนตกเนาะ ฝนตกกลางคืนแล้วก็คว่ำไว้เต็มกระป๋องแล้วแต่ก็ไม่เต็มเพื่อนๆดูสิ น้ำฝนนะคะฝนตกเนาะ ฝนตกกลางคืนแล้วก็คว่ำไว้เพราะว่าเขามีน้ำกรดนะคะเนาะ น้ำกรดที่เราเท นั่นแหละค่ะ เต็มทุกต้นเลยเพื่อนๆน้ำเนาะ น้ำเต็มต้องเทไกลๆหน่อยเนาะ เทใกล้ต้นไม่ได้โตได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเนาะ คือแบบว่าฝนตกทั้งคืน คว่ำไว้แบบนี้นะคะทุกคน น้ำฝนตก ก็ทำอย่างนี้ให้น้ำไหลออกนะคะทุกคน น้ำไหลออกนะคะเนาะ น้ำฝนตก ก็ทำอย่างนี้ให้น้ำไหลออกนะคะทุกคน น้ำไหลออกนะคะเนาะ เต็มทุกต้นเลยเพื่อนๆน้ำเนาะ น้ำเต็มต้องเทไกลๆหน่อยเนาะ เทใกล้ต้นไม่ได้ มาทำงานด้วยกันนะคะโตได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเนาะ คือแบบว่าฝนตกทั้งคืน คว่ำไว้แบบนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราคว่ำไว้อย่างนี้นะคะทุกคนนี่ ให้น้ำเขาก็ไหลออกเนาะ สะเด็ดน้ำเราจะได้ทำอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะ คว่ำไว้เขาสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คืนเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เนาะอย่าง เราต้องคอยมาเทเนาะ เท โตได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเนาะ คือแบบว่าฝนตกทั้งคืน นะคะ มาทำงานด้วยกัน เต็มทุกต้นเลยเพื่อนๆน้ำเนาะ น้ำเต็มต้องเทไกลๆหน่อยเนาะ เทใกล้ต้นไม่ได้อย่างนี้นะคะทุกคนเนาะ คว่ำไว้เขาสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเทน้ำเด้อ เพื่อนๆดูน้ำเต็มกระป๋องยางเลยเนาะ ฝนตกนะเพื่อนๆฝนตก ถ้าฝนตกก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆได้มาทำอย่างนี้ทุกวันวันนี้ขอบคุณนะคะเนาะ ที่มารับชม มาทำงานด้วยกัน มาทำงานด้วยกันตกเนาะเนาะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาทำงานด้วยกันนะคะ ยางจะ คว่ำไว้แบบนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราคว่ำไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ ให้น้ำเขาก็ไหลออกเนาะ สะเด็ดน้ำเราจะได้ทำอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ คว่ำไว้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ทุกคน มาทำงานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ